สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดัมซิ่งครับ ดินด่วน มาครับ ชม KOBELCO ตัวใหม่ จากอริยะ รุ่นสิบครับ เอส เค สองร้อยครับ เอส เอ็ม ไม่แท็กหนาปึกเลยครับ ไม่แกะกล่องเพิ่งลงเมื่อเช้านี้เอง โรลเลอร์ข้างล่างเจ็ดตัวครับ บนสอง สวยจัดครับ นี่ ลดออปชั่นลงครับ ไฟท้ายไม่เอาครับ เพื่อลดต้นทุนครับ ของใหม่ครับ ของใหม่ สวยจัดครับ พอดี หน้าฝนพอดีครับ รถ จะหมองนิดนึง โจโชว์ภายในด้วย เราดูภายในครับ ประหยัดเจ้าของเด้อ สาธุไม่เก็บกองครับ ดูถุงครับ ยังไม่ได้แกะครับ
สปอร์ตไลท์สายเด็กใช่ปะ
ของเครื่องเนาะโจ สวยจัดประหลัดบอกครับ มาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งทุกลืบเลย วันนี้ วันนี้มี ผู้ซอยครับ
จี โอ ห้า อี ฮิโน่
เครื่องครับดูเครื่อง เจ โอ ห้า อี ครับ ของฮิโน่ ไม่กิ๊กเลยครับ เทอร์โบอินเตอร์ครับ เฮ้ย ปาดไม่เกะกองพี่น้องเลยดูดูดู เหลี่ยมมุงนะครับ แผงอินเตอร์ไว้
ของใหม่อะไรก็ดี โอ้
เจ โอ ห้า อี เจ โอ ห้า อี ครับ งามบ่พี่น้อง ใน
ลงเลยเนาะ แค่คอนโทรล
มองช่วง คอนี่ก็โล่งเนาะตรงปั๊ม ตัวเก่านี่สิเป็นหกเนี่ยเนาะ น็อตใหม่หมดครับ หาหมองติบ่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นเครื่องจากแรงหยังตัวน่ะ เดี๋ยวให้อีเนี่ยเบิ่งดู
ร้อยจะได้ ร้อย
ตัวนั้นมีบ่
ต้องเอียงวะ
บ่ว่ารถดำบ่ว่าไอ้นี่เนาะ บ่ว่าแมคโครเนาะเป็นเครื่องฮีโน่เดี๋ยวนะ
โอ้ยรถเกี่ยวหิน
รถเกี่ยวกับฮีโน่ ของเขาดีครับ นี่บ่แน่ใจเนาะครับว่ามันจักแรงเนาะ
บ่น่าเกินร้อยห้าสิบแรงนะ ตัดระบบไปหลายอย่างอยู่ในรุ่นนี้
ปั๊มครับ
ระบบตัด สับสวิตช์ไปอย่างหลายอย่างอยู่ พวกสับ control ก็ตัดออก
เห็นเบิ่งจุดใดบอกเลยครับเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่ง
มักกับมือมันนี่แหละวะ นี่ดีครับ
อันนั้นบ่แม่นปุ้งกี๋เนาะอันนั้น
เรียบง่ายดีครับบ่มีหยังเกะกะเนาะ เบิ่งโล่งๆดีครับ บ่มีสายพะรุงพะรังครับ เบิ่งแล้วสบายตาครับ
บ่พอคิวด้วยไหม
หนึ่ง
ศูนย์จุดเก้าสาม
เออ จำเก่าหั่นนะ
อันนั้นมันศูนย์จุดหกกันร้อยนะขนาดนั้น
ช่วงเอวครับ เบิ่งแข็งแรงดีอยู่ เบิ่งตัวใหม่นี่แหละครับ รุ่นสิบครับ KOBELCO รุ่นสิบ ลดออปชั่นลงไป เป็นตัวแกบอกลดออปชั่นนี่น่าจะเป็น
รุ่นแบบนี้นะรถดำ
ไฟไทยนะครับอีกหนึ่ง ออปชั่นตัวแกลดลงไปนี่มีอย่างเนี้ยวะโจ
ฮะ
ออปชั่นที่ตัวแก
เท่าที่เห็นเห็นตัวสับ control กับ
อืม
สับสวิตช์ไฟ
โอ้
เท่าที่เห็นนะเพราะว่าเบาะเป็นเบาะลมมาวุ้นอ่ะ
ข้อนี้ครับตัวน่ะ
อันนี้มันจะมีเบาะลมเลยถ้ารุ่นเต็ม
เพราะตัวนี้ทรงสลบเป็นโค้งๆเนาะมันคือรุ่นเก่า รุ่นเก่านี่ตรงนี้น่าที่เป็นเป็นน่าที่เป็นแนวตรงหลายกว่านี้
ครับ ตัวตัวดูดน้ำมันออโต้ ที่ตัดออก
ลดลงไปตัวดูดน้ำมันออโต้ครับอีก อย่างหนึ่ง
หกย่างแล้วนำตัดออกไป จากรุ่น เอ็กเอ็ม
ไปค่ายกล้องหลังนั่นนะ
เออกล้องกล้องมองหลังก็ตัดออก
กล่องมองหลังก็ตัดออกครับ
นี่ปะนี่บ่บ่พอคิวเนาะ
ดีครับ
ศูนย์จุดเก้าสาม สีตักรู้เรื่องแล้วนะใส่รถดำ
เก้าสาม หาเขียวครับหาเขียว แต่ก็ใหญ่พอได้อยู่ดีนะ
ว้าย
อุ้มอุ้มนี่ได้บ่ได้เป็นคิว
คิว คิวอยู่หรอก
เนาะ
คิวคิวน้อยๆคนละกันอุ้ม
แม่น ถ้าอุ้มน่าสิได้ไหม คอตัวนี้ก็น่าสิถึกกว่า ตัวเก่าครับ เบิ่งแล้วใหญ่กว่าตัวเก่าครับตัวเก่าอยู่หลังบ้านครับของตัวแก เห็นแวบๆอยู่นะครับ เป็นโกดังหลังบ้านครับ โอเคครับขอจบรีวิวไว้ส่ำนี้ก่อนครับฝนมาแล้วครับ หน้าฝนครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งใหม่ครับขอบคุณครับ